ก็สวัสดีครับขอมาก็จัดไปนะครับช่องนี้มีแต่ใจล้วนๆสวัสดีครับสมาชิกช่อง BIG4G ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงาน ทางช่องมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลนะครับแล้วก็หุ้น ฮานอยนะฮะลาวนะครับแล้วก็อีกหลายๆหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะครับสำหรับสมาชิกทั่วไปที่ติดตามช่องก็จะได้รับ ข้อมูลข่าวสารหวยรัฐบาลนะครับหวยลาวแล้วก็หุ้นฮานอยนะครับ เป็นบางวันไม่ใช่ทุกวันนะครับ วันนี้ก็มีหลายท่านนะครับ อำนวยอวยพรให้อาจารย์ร่ำรวยอาจารย์ก็ขอให้คำอำนวยอวยพรที่ทุกท่าน ส่งมาถึงอาจารย์ก็ขอให้กลับคืนนะครับสู่ทุกท่านที่ติดตามช่องขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้มีโชคมีลาภมี วาสนาได้จับเงินหมื่นเงินแสนนะครับสำหรับงวดที่จะถึง 30 ธันวาคม 2563 นะครับ บอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์ขาขอ2ตัวนะครับดับ2ตัวบนล่างนะครับอันนี้ก็จัดให้นะครับ40 ชุดบนล่างตรงๆนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นเลขที่เสี่ยงติดโควิดมากที่สุดนะครับกรุณาดูด้วยความ มีสตินะครับกรุณาใช้นะครับวิจารณญาณหรือจักรยานในการรับชมรับฟังนะครับมาดูกันเลยนะครับว่า40ตัวบนล่าง มีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูชุดแรกนะครับปึ้งปึ้งนะ10หน่วยบนก่อนนะครับ10บนก่อนนะครับ เราซูมมาชัดๆนะครับบางท่านก็เป็นผู้อาวุโสนะครับบางท่านก็ไม่มี แว่นสายตาที่จะดูนะครับอาจารย์ก็พยายาม ซูมให้ชัดซูมให้ตัวใหญ่ซูมให้เห็นชัดๆนะครับว่า40ตัวนี้อาจารย์คิดว่าไม่น่าจะออกในงวดนี้นะครับ อันนี้ก็คือตรงๆนะครับเช่นเราได้เลขมา4004ก็ อยู่ในกลุ่มดับนะครับ50นะครับ05ก็อยู่ในกลุ่มดับกลับไปกลับมารวมแล้ว40ชุดนะครับงวดที่แล้วก็เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับไม่ออกนะครับ คิดว่างวดนี้ก็คงไม่ออกอีกเช่นเดิมนะครับเพราะว่าเลขเจ้าพ่อเจ้าแม่เลขดังเลขเด็ดมาจากอาจารย์ไหนก็ อยู่ในนี้นะครับ ก็ ขอให้เบานะครับที่ได้มาก็ขอให้เบานะครับไม่เล่นได้ก็จะดีนะครับ นะอันนี้ก็คือ10หน่วยบนตรงๆที่ไม่ออกงวดนี้นะครับ30 ธันวาคม 2563 นะครับ นะ40 ชุดด้วยกันนะครับ สนใจตัวเลขเน้นๆนะครับเข้ากลุ่ม V ร่ำรวยกับกลุ่มของอาจารย์ในกลุ่ม LINE ก็แอดมาเบอร์นี้นะครับ เป็น ID นะครับ ต่อไปนะครับมาดู10หน่วยล่างตรงๆนะครับได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไหนเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังที่ไหนก็เอามาเช็คได้ในนี้นะครับขยายให้ดูนะครับเพราะว่าห้องเรามีสวเยอะนะครับที่ติดตามช่องนะครับ10หน่วยล่างออกไม่ออกตรงๆตามนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ40ชุดนะครับนะ เลขเบิ้ลที่หายไปงวดนี้ก็มี11นะครับ22 33แล้วก็ 66 77 88 นะครับ นะ ถ้าใครที่มี 2 ตัวท้ายรางวัล เลขท้าย 2 ตัวรางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ ลุ้นถูก 3 ตัวแล้วกันนะครับอันนี้มัน 2 ตัวล่างไม่ออกตามนี้นะครับ นะหรืออาจจะซื้อมาแล้วนะครับมันคืนไม่ได้ก็ลุ้นถูกรางวัลใหญ่มากกว่า 2 ตัวท้ายรัฐบาลแล้วกันนะครับ ไล่ไปไล่มานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับงวดที่แล้วก็ดับ นะครับดับก็เอาอยู่นะครับไม่ออกนะครับนะ งวดนี้จัดตรงให้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วจัดเป็นโต๊ดโต๊ดก็ 20 ชุดตรงก็ 40 ชุดว่าง่ายๆนะครับ ก็ไม่ออกตามนี้นะครับสำหรับท่านที่อำนวยอวยพรมาก็ขอให้นะครับ แคล้วคลาดจากการโดนกินนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ เจอตัวไหนในนี้นะครับได้มาจากไหนก็เบาไว้นะครับเบาเหยียบเบรกได้เหยียบนะครับ นะส่วนที่หายไปนะครับส่วนที่หายไปเลขมันมี100ชุดใช่ไหมครับ ที่หายไป60ชุดนี่คือออกนะครับนะ40ชุดนี่กักไว้ให้แล้วนะครับไม่ออกนะครับนะ อย่าง บางท่านได้มานะครับอาจจะ มีนะครับลงท้ายด้วยนะครับ49 14 48เงี้ยเนี่ย84 48อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็คือดับล่างอาจจะไปออกบนก็ได้นะครับอาจจะไปออกบนก็ได้ไม่แน่นะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้บนนะครับ นะมี1441ด้วยนะครับมี4อะไรกัน นะ48มีไหม84ไม่มี เนี่ยฮะ ก็อยู่ในชุดนี้แหละที่ไม่ออก10หน่วยบนนะครับงวดนี้ไม่ออกตามนี้นะครับถ้านอกเหนือจากนี้60ชุด ก็ถือว่าออกนะครับใครที่มีเลขนอกเหนือจากนี้60ตัวนะครับ60ตัวข้างบนนะครับ นะ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ออกนะครับนะอันนี้คือดับอันนี้คือดับ เลยจากนี้60ชุดนะครับเพราะมันมี100ชุดใช่ไหม ก็ออกนะครับ นะที่ไม่ออกคือมี04 05 07 08 13 14 16 17 22 23 25 26 31 32 34 35 40 41 43 44 50 52 53 59 61 62 68 69 70 71 77 78 80 86 87 89 95 96 98 99นะครับท่านที่ติดตามงวดที่แล้วนะครับที่อาจารย์ให้ดับ10หน่วยบนไม่ออกนะครับท่านที่เพิ่งติดตามเข้ามาใหม่เนาะก็ย้อนดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นเลขดับนะครับ เอาอยู่นะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เลขที่ไม่ออกล่างนะครับตามนี้นะครับ 0 2 0 4 0 6 0 7 1 1 1 3 1 5 1 6 2 0 2 2 2 4 2 5 3 1 3 3 3 4 3 9 4 0 4 2 4 3 4 8 5 1 5 2 5 7 5 9 6 0 6 1 6 6 6 8 7 0 7 5 7 7 7 9 8 4 8 6 8 8 8 9 9 3 9 5 9 7 9 8 นะครับอันนี้กลุ่มที่ไม่ออกนะครับอีก60 ตัวที่เหลือนะครับออกล่างนะครับที่ไม่อยู่ในนี้คือออกล่างนะครับที่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้คือออกล่างนะครับ เลขกลุ่มนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดถ้าท่านอยู่ในกลุ่มที่อาจารย์ท่านอื่นให้มาแล้วมาชนนะครับสมมติว่าเด่นมาเจอดับเนี่ยนะครับก็ต้องเหยียบเบรกไว้ครึ่งหนึ่งถูกไหม นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เลขที่จะแบบมางวดนี้นะครับจะไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นะถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเหยียบเบรกได้ก็เหยียบนะครับ ถ้าเกิดว่า วิ่งมา180แล้วเอาไม่อยู่ก็เลยตามเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแนวทางทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการตัดสินใจเพราะว่าอาจารย์ทำเลขเด็ดทำเลขดับมา ไม่ได้จู่ๆทำขึ้นนะครับมันก็มีสูตรของมันอยู่เหมือนกันนะครับอย่างงวดที่แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างดับอยู่สนิทนะครับ40ชุด แต่เป็นโต๊ดนะครับเป็นโต๊ดก็คือ0220อย่างนี้นะครับงวดที่แล้วก็เอาอยู่ นะครับท่านก็ประหยัดเงินไปได้อีกเยอะนะครับที่จะไม่มาหลงกับเลขกลุ่มนี้นะครับ นะก็ไปดูตัวอื่นที่ไม่อยู่ในนี้นะครับไปดูตัวอื่นนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอมาเมื่อสักครู่นะครับก็ ให้ไปซะเลยนะครับ ดับบนดับล่างนะครับก็ถ่ายถามกันมานานนะครับ49ชุดอาจารย์ก็ลงไปแล้วนะครับเอา49ชุดมาตัดได้เลยทั้งบนทั้งล่างมาตัดมาชนได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับอยู่ที่ การติดตามของแต่ละบุคคลเพื่อเก็บข้อมูลในการพิจารณาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเอาไปต่อยอดเอาเองกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ให้ดับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับนะ อันนี้40ชุดบนล่างนะครับ30 12 25 63ให้ไว้ 17.18 นะครับ 28/12/63 นะครับ นะโอ้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับสวัสดีครับ